ชาติจั่งออกหวานดี
ตอนนี้ก็รอเวลานะคะ รอเวลาที่
แสดงว่าบ่บ่ไล่อบต
นายอำเภอนะคะ ท่าน สันติพงษ์สมศรีนะคะนายอำเภอเขืองในจะออกมามอบนะตอนนี้อยู่กับนายแสวงค่ะ เอาเบิ่งกล้องนายแสวง นี่ก็นายแสวงนะคะ เจ้าของบ้านนะคะเจ้าของบ้านเดี๋ยวสัมผัส ความรู้สึกเนี่ย เป็นจังได ได้รับบ้านใหม่ดีใจบ่
เออก็ดีใจอยู่
บ่อ้าวขอบคุณเพิ่นผ่านผ่านอันนี้ได้อ่ะขอบคุณเพิ่น
ครับขอขอบคุณหลาย ๆ
อ่า
ทุกหน่วยงาน
อ่าทางอำเภอเขืองในนั่นล่ะ
ทางทางอำเภอ
อ่า อ่า อ่าดีใจหลายเขาสิไปร้อยเอาไกล <laughs> อ่า นี่คือนายแสวงผ้าชื่นนะคะเจ้าของบ้าน ที่ทางอำเภอเขืองในเฮานะคะรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหมอ มาสร้างบ้านให้ตอนนี้ก็รอเวลาค่ะรอเวลา เจ้าพนักงาน ของอบตเฮา ก็มากันครบแล้วนะคะทั้งท่านนายก คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วน พี่น้องชาวบ้านเฮาบางส่วนนะคะมาสแตนบายรอ นะคะรอเวลา เวลาสิบโมงเช้า ทางนายอำเภอเพิ่นจะออกมาทำพิธีมอบ อันนี้เป็นสิ่งของนะคะที่ผู้มีจิตศรัทธาบ่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการพนักงาน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเฮา ที่จะมอบ มอบให้กับ ครอบครัวนายแสวง นะคะ หมู่บ้านนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหมอเฮาโดยทางกองสร้างก็มาเดินไฟฟ้านะคะมาติดไฟฟ้า หลอด แอล อี ดี นะคะหลอด แอล อี ดี ให้สามหลอด ห้องนอน
เพราะว่าบอกว่ามัน อันนี้มันดูดีนะ
นี่ค่ะมาขออนุญาตเบิ่งในห้องนอน ห้องนอนสองห้อง
แม่เพราะว่าอันอันยิบซ้ำแล้วนี่ก็ตีนี่ตีนี่
สวัสดีค่ะประธานสภา อ่า สาผมใส่เจลน้ำมันอย่างดีได้เดียวเนี่ย อันนี้คือสมาชิกนะคะสมาชิกสภาเฮา
อันไอ้น้องสิบโมงนะพี่ ไม่ทันแน่เธอเดี๋ยวรถกลับมา
ตรงนี้รอนะคะ
เออแต่ว่าวันพุธวันทงแล้ว
เป็นจั่งใดยายดีใจบ่ดีใจแทนลูกแทนหลานบ่
ดีใจแล้วเนาะนี่ละอิ่มบุญ
อืม อืมสาธุเอ่อโมทนานำกันท่านตัว
<laughs> อิ่มบุญ
นะคะอิ่มบุญ
อิ่มบุญ
บุญ บุญที่เฮาได้ให้
เออ
เอ่อบุญที่เฮาได้ให้
เออ เสียกับบริจาคคือกัน
อืม
ดีใจสมพรเอ้ย
อืม
ซอยเหลือ
อืมช่วยเหลือดูแลกัน
สาวก็บริจาคนำคือกัน
จ้าเออสาธุอืม ในส่วนหนึ่งเพิ่นได้อ่านไลน์บ่ล่ะเปลี่ยนเวลานี่ฮึ เพิ่นสิมาสิบเอ็ดโมงเราก็ไปฮอดหม้องอื่นแล้วเดะ เออเพราะว่าตอนแรกนัดว่าสิบเอ็ดโมงบัดนี้มาเปลี่ยนเพราะนายเพิ่นต้องไปราชการจังหวัดต่อนะ
กำนันไปไสบาด
สวัสดีค่ะยายหนูสวัสดีค่ะอันนี้คือรองประธานสภา นะคะอันนี้ผู้นำองค์กรสตรีเด้เนาะค่ะพี่แขกเนาะค่ะค่ะก็อดีตเพิ่นก็เป็นผู้บริหารนะคะ เป็นหญิงแกร่งนะคะตำบลแดงหมอเฮาบ่ธรรมดาเด้พี่น้องอ่านะคะบ่ธรรมดาปานใด เอออาจจะเป็นรองทั้งอื่นเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮาบ่ธรรมดาเฮาก็มีดีคือกัน <laughs> เออตำบลแดงหมอเฮาก็มีดีค่ะเฮาก็มีดีคือกันนะคะร่วมพลังชุมชนเฮาซอยนะคะ ตอนนี้ก็สมาชิกแล้วก็ผู้นำส่วนหนึ่งกำลังทยอยมานะคะทยอยมา ตามกำหนดการเพราะตอนแรกว่านัดสิบเอ็ดโมงอ่าตอนแรกว่านัดสิบเอ็ดโมง เพิ่นติดภารกิจ นายเพิ่นติดภารกิจ เลยเลื่อนเวลาเป็น สิบโมงเช้าสิบโมงเช้า โอ้ยให้สร้างภาพให้สร้างภาพเดียวนำเนี้ย
แบบนั่งซะไทยเรานั่งซะไทยเขา
เอาเดียวให้เพิ่นแน่เอาเดียวให้เพิ่นแน่
นั่นน่ะสิ
เอาเดียว
นี่คือทาแม่แขก
เอาอีกแล้วถามแม่แขกถือว่านินทาเราเด้อ
ไม่ใช่แม่แกแอค
คลิปนี้เราไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเด้อ